ค่ะสำหรับ สไลด์นี้นะคะคุณครูขออธิบายในเรื่องของประเภทของโครงงานค่ะ โครงงานนะคะมี 4 ประเภทใหญ่ ๆ เลยนะคะ เรามาดูประเภทแรกเลยนะคะ เป็นประเภท สำรวจค่ะ โครงงานประเภทสำรวจนี้นะคะ จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ จากธรรมชาติ หรือสภาพแวดล้อมที่เราสนใจนะคะ แล้วก็มาจัดระบบ เพื่อนำเสนอค่ะ ประเภทที่2นะคะ จะเป็นโครงงานประเภททดลองนะคะ ประเภททดลองเนี่ยจะเป็นโครงงานที่ศึกษาหาความรู้จากข้อเท็จจริงนะคะ แล้วก็ จะต้องลงมือปฏิบัตินะคะ เพื่อทดสอบสมมุติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ ประเภทที่ 3 จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ค่ะ สิ่งประดิษฐ์เนี่ยจะเป็นการนำหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ผลการทดลองนะคะ มาประดิษฐ์เป็นสิ่งของหรือเครื่องมือนะคะ เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ประเภททฤษฎีนะคะ ประเภททฤษฎีเนี่ยจะเป็นการอธิบายนะคะ หรือการศึกษา เพื่อสร้างหลักการนะคะ หรือแนวคิดใหม่ๆขึ้นมา เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ ที่ยังไม่มีใครคิดหรือค้นพบมาก่อนค่ะ สี่ประเภทนะคะ คงจะได้คำตอบในข้อนี้แล้วนะคะ